เปิดให้ดูน้อยนึงกำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่เด้อจ้า ข้าวเหนียวกับบะหมี่ฮวดหรอกจ้านึ่งข้าวเหนียว ทอดปลาตากแห้งเด้อจ้าเพื่อนๆ อ่ะน้องตัวนี้นะคะยัดไส้แล้วนะคะเพื่อนๆ ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็เอา ขิงยัดไปนำเด้อจ้า หม้อพร้อมแล้วจ้ะเอาน้องใส่เข้าไปเลยจ้ะ โอ้ย หม้อมันน้อยไปน้อยนึง เดี๋ยวเอียงเอาเนาะ
ปลาน่าจะเริ่มสุกแล้วนะคะเพื่อนๆแต่เรามีผักใส่เข้าไปอีกนะคะผักเคล ผักเคลนี่เป็น super green superfood เลยนะคะ แล้วเราก็จะมีของแถมค่ะ ผักบุ้งนาเด้อ ผักบุ้งนาบ้านเรานี่แหละค่ะ นี่ เต็มเลย ใส่หมดไหมเนาะใส่ไปให้หมดเนาะ ซื้อมาจากร้านเอเชียสองยูโรเก้าสิบจะผักบุ้งนา ปิดได้ป่ะทีนี้ แป๊บแป๊บ ปิดก่อน โอ้ โอเค ติดอยู่น้อยนึง โอเค รออีกแป๊บนึงก็ได้กินแล้วจะข้าวเหนียวสุกแล้วเนาะ แป๊บแป๊บเด้อจ้า เพราะว่าผักเยอะมาก เดี๋ยวผักวางไว้ข้างๆก่อนเนาะ อืมนึ่งผัก เฮ็ดทางใดเนาะทีนี้ อ้ายปลาเผา เอ้ยปลานึ่ง เดี๋ยวดูว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะปลานึ่งปลานึ่ง
อันนี้นะคะจิ้มแจ่ว นึ่งผักจิ้มแจ่วนะคะแล้วก็มีของแถมพี่น้อง พอดีเพื่อนนะคะเพื่อนกลับเมืองไทยนะคะเพื่อน เอามาฝาก นี่ ปลาแห้ง ปลาแห้งทอดจ้ะ ปลาดของกินหลายคักจ้ะมื้อนี้จ้ะคิดฮอดเมืองไทย มีไข่ต้มน้ำเด้อถ้าเกิดว่าอัน เขาเรียกว่า ถ้าเกิดปลาบ่อิ่มมีไข่ต้มน้ำ แล้วก็อันนี้ค่ะข้าวเหนียว อ๋อก็ติ๊บข้าวเหนียว เห็นบ่เนาะ ยังบ่เห็น สวัสดีพี่น้อง มาเด้อมาจ้ำแจ่วนำกันอันแจ่วปลาร้าเนาะแจ่วบองจ้ะพอดีเพื่อนไปเมืองไทยแล้วเพื่อนให้มานะคะเราปะหนากันนึ่งผักเนาะ มีทอดปลามีนึ่งผัก แล้วก็มีข้าวเหนียวฮ้อนๆมามากินกัน จากนำกันจากคำสองคำนะจ้ะบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปกินเท่าใดจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ยกินไปหน่อยนึงเอย ตอนนั้นทำคลิปคลิปกินหลายจนน้ำหนักขึ้น น้ำหนักขึ้นก็บ่ไหวแล้วเนาะ ขอใช้มือด้วยจ้ะล้างมือแล้ว ปลาแห้ง ปลาสีส้มตอนน้อยๆมากกินมากิน ปลาสีส้ม อืม อร่อย แซ่บบ่ต้องจิ้มอันนี้เลย <laughs> มันเค็มอยู่แล้ว ผักบุ้งนา ได้มาจากร้านเอเชีย จำแจ่วให้เบิ่งจากน้อยเพราะว่า บ่ค่อยได้กินเลยอะแจ่วแบบนี้ นึ่งผักเขียวตอนก่อนนึ่งอ่ะมันจะแข็งแข็งกระด้างกระด้างแต่แต่พอนึ่งแล้วมันอ่อนนุ่มดีจังเลยจ้ะเพื่อนๆแซ่บมันก็มีประโยชน์พร้อมเนี่ยต่อต้าน เขาเรียกอะไรนะต่อต้านเซลล์มะเร็งด้วยค่ะผักเคลมา เอาไปหากินกันเด้อพี่น้องจ้ะ ตอนนี้อากาศก็เริ่มดีขึ้นแล้วจ้ะอากาศบ่ค่อยหนาวเท่าใด มื้อนี้ก็สิบกว่าองศา จำคำใหญ่ๆเดี๋ยวอีไปละทีนะ เดี๋ยวคลิปมันอียาวไป เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นบ่อยากเอ่อบ่อยากดูคลิปยาวกันเนาะ นี่ แจ่วบองคำใหญ่ๆจ้ะ ผักบุ้งนะนานๆกิน ปลานึ่งอีกสักหน่อย จ้ำแจ่ว ปลานึ่งจ้ำแจ่ว ขอจัดการปลาตัวนี้ก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า เดี๋ยวมันอียาวไปเนาะ